สวนบุญเลิศสง่าเนี่ย ก็มามีเอกลักษณ์อันหนึ่งก็คือว่าเป็นสวนที่ปลูก พืชผลที่ปลอดสารเคมี
ครับไลท์เลยดีกว่าฮะไลท์เลยไลท์เลยไลท์เลยนะฮะ
ไร้เออไร้สารเคมีไม่ปลอดนะฮะ
ไลท์เลยนะฮะ
อืม
แนวความคิดตรงนี้ จากจากสันติอโศกก็เปล่าครับหรือยังไงครับ
ใช่ถูกต้องครับเราต้องให้เขานะให้เครดิตตรงนี้เพราะว่าเรื่องที่อาจารย์พูดในประทับใจผมมาก
อ่า ครับครับครับ ครับ
อืม
การที่เราจะทำภาคเกษตรเนี่ยเราต้องเข้าไปเรียนก่อน
อืม
เหมือนเราจบกฎหมายเราไปเรียนนิติศาสตร์ก่อน
อาจารย์มาตรง
อืม
ไม่ใช่วันดีคืนดีนะครับ
ครับ ครับ
เราอยากเป็นนักกฎหมายแล้วก็ไปเป็นนักกฎหมายไม่ได้
อืมอืม
เราทำเกษตรนั้นเราต้องไปรู้ว่าเกษตรมันเริ่มจากอะไรไปฝึกเราก่อนไปฝึกก่อนเราอย่าเพิ่งมาล้มลงนะเกษตรกรที่ล้มเหลวเนี่ย
ครับ ครับอ่า อ่า
มาจากกรุงเทพก็คือเห็นเขาทำแล้วทำบ้างเขาเรียกลัทธิเอาอย่าง
ครับ อ่า
แล้วมันไม่มีทางประสบความสำเร็จเพราะว่าการทำเกษตรมันไม่ใช่หมู
อืม
อืม
สี่ปีฝ่าผลผลิตจะให้เต็มที่นั่นก็คือถ้าคุณจบม
ครับ
หก คุณเข้ามหาวิทยาลัยคุณต้องจบปริญญาตรีนะสี่ปี
ครับ
นั้นสี่ปีเนี่ยคุณรอไม่ไหวหรอกเงินที่คุณจะได้มันได้เป็นศูนย์
ครับ
อืม
ถ้าคนทำอาจารย์ทำภาคเกษตรจะรู้ว่าลงทุนเดียวลงอย่างเดียวยิ่งถ้าลงเงินยิ่งหนัก
อ่า ครับ ครับ ครับ
อืม
ลงแรงก็ต้องอยู่กับมันเลย
ครับ
ต้นไม้เขาต้องการเรียกว่าต้นไม้ขาดความอบอุ่นจากเจ้าของนะครับเราต้องเฝ้าเขาทีนี้ถามว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เอ่อประเด็น
ทำไมต้องไร้สารเคมีเดี๋ยวก่อน
ทำไมต้องไร้สารเคมีนะฮะไร้สารเคมีก็หมายถึงว่าผมมองกลไกว่าขนาดนี้เนี่ยแผ่นดินไทยเนี่ยคือแม่ธรณีมันป่วย
เออ
อืม
เจ็บ
อืม
พอเราใช้สารเคมีเนี่ยเราแล้วผมดูต่างประเทศเขาบอกว่าสินค้าจะส่งไปขายเขาเนี่ยอาจารย์จะรู้ดีอาจารย์มาจากต่างประเทศเขาบอกว่าต้องไร้นะต้อง
เข้าใจ ค่ะ
อืมอืม
ปลอดนะ
อืม
ในน้ำสามปีนะยิ่งยิ่งยิ่งฮ่องกงหรือไต้หวันบอกต้องสามปีนะทั้งน้ำทั้งดินใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ผมถามวันนี้มันจะบ้าหรือเมากันเนี่ยนะฮะสั่งสารเคมีเข้ามาเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้วมาโถมแผ่นดินไทยแต่เวลาขายเนี่ยขายเขาไม่รับ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆอาจารย์ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแล้วเราจะไป
อ่า
อืม
ไปโง่ซื้ออยู่กับมันทำไม
ครับ
อืม
ใช่ไหมเราก็ไม่ซื้อปิดแล้วบอกนี่ทำอย่างไรแล้วก็มาหาทางเลือกโดยหันไปหาเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรดั้งเดิม
อ่า ธรรม เกษตรธรรมชาติ
ไปคุยเกษตรธรรมชาติไปหาภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาทำกันมาอย่างไรเมื่อสมัยโบราณเขาบอกใช้นี่สิใช้มูลสัตว์ตรงนี้สิใช้ใบไม้สิแล้วก็ไปถามไปสอบถามป่าชาวบ้านเยอะแยะไป
อืม ครับ ครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็หมายความว่า มองเห็นว่าเราจะต้องฟื้นพระแม่ธรณี
ครับผม
ฟื้นชีวิตให้พระแม่ธรณี
ครับผม
อาจารย์ฮะแต่มันมีเท่าที่ตัวเลขเขาทางสกวเขาทำวิจัยนะฮะเขาบอกว่าในการปลูกเนี่ยต้นทุนที่เราใช้สารเคมีเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
มันสูงขึ้นอย่างจากปีสามสิบถึงสามสิบแปดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะฮะปริมาณเนี่ยเราสั่งนำเข้าเนี่ย
ครับ อ่า อ่า ครับ
ก็ก็ก็สี่พันกว่าล้านเนี่ยนะฮะถึงปีสามสิบแปดเนี่ยเรายอดเพิ่มปริมาณเนี่ยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า
แล้วก็เอ้ยไม่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมูลค่าเนี่ยคือค่าไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มหกสิบกว่าคือมันสูงขึ้นเรื่อยๆคือยากำจัดค่าอะไร
ครับ นั่นแหละ ครับ ก็เพราะว่าถ้าใช้สารเคมีก็ต้องใช้เพิ่มไปตลอด
มันเพิ่มแต่ว่าเขาบอกว่าในแปลงเพาะปลูกผลผลิตเราต่ำลงเพราะว่าการการพัฒนาดินเราไม่มีซึ่งถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะทำให้กลายเป็นกรดมากขึ้น
มัน อันนี้ ครับครับ จะตรงข้ามกับกับปุ๋ยธรรมชาตินะฮะ
เออคือปุ๋ย
ยิ่งนานยิ่งดีใช่ไหม
อ่าแน่นอนครับอินทรีย์
นี่
ยิ่งนานยิ่งดี
วัตถุมันสูงขึ้นจะสมบูรณ์ขึ้น
นี่คือตัวเลข
แรกๆจะไม่ดีเพราะแรกๆมันยังไม่ย่อยสลายเท่าไหร่
ครับ มันเสียฮะเราต้องคืนธรรมชาติสู่แผ่นดินแล้วนะครับเอ่อผมเองไม่ได้เป็นคนมีความรู้มากและไม่ได้ผู้ฉลาดผมก็ไปเรียนรู้จากคนอื่นมาเหมือนกันและเพียงภายใต้ของจิตสำนึกว่าต้นไม้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องการความสบาย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
วันๆกินแต่สารเคมีอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเขาก็ไม่สบายใจใช่ไหมฮะเราก็เลยเอาขบวนการธรรมชาตินี้เข้ามา
ครับ อ่า ครับ ที่จุดตรงนี้เนี่ยตอนที่พลิกฟื้นพระแม่ธรณีตรงนี้แล้วเนี่ย เอาไม้อะไรลงเนี่ย คุณนพดลตัดสินใจยังไงว่าจะเอาไม้อย่างนี้มาลงมีหลักยังไง
คืออย่างนี้ขอโยงนิดนึงผมเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนนะฮะ
ครับ ฮะฮะ
อโศกนี่แหละสอนดีที่สุด
ครับ
เขาบอกควรจะกลมกลืนคือมีพืชล้มลุกระยะสั้นระยะยาวมีขึ้นมีลงอะนะเก็บไอ้นั่นต่อไอ้นี่
ฮะ อ่า อ๋อให้มันหมุนเวียนไป
ปะไอ้นั่นเกี่ยวไอ้นี่หมุนเวียนตลอดคือทฤษฎีใหม่นี่แหละเราพูดกับอาจารย์จัดรายการนี้มาเยอะคงจะเห็นผมพูดเดี๋ยวมันจะเป็นการพูดซ้ำมันก็คือหมายถึงว่าผสมผสานมีขายผักขายกล้วย
ครับครับ ครับ อืม คือแทนที่จะมีรายได้เพียงครั้งเดียวในฤดูเดียวฮะ
อ่าไม่ฮะเราแยกอย่างนี้เราแยกสลับซับซ้อนกันไปอีกก็คือหมายถึงรายวัน
ครับ อ่า
รายสัปดาห์รายเดือนและรายปี
ครับ
ปีนั้นก็ดูจากกระท้อนที่มันให้ให้ผลผลิตปีละหนึ่งหนึ่งครั้ง
อืม แต่ทำไมต้องกระท้อนทำไมไม่เป็นขนุนทำไมไม่เป็นมะม่วงหรืออะไร
อ่า เออสมัยก่อนเนี่ยที่อ่างทองเนี่ย
อ่า
พื้นที่หนึ่งขนุนโตเร็ว
ครับ
และตลาดมีความต้องการสูงนะฮะเป็นการต้องการสูงขนุนเราก็ปลูกแต่ว่ามาถึงฤดูแล้วขนุนโลละสามบาทเราไม่เลือกนะครับทีนี้เมื่อตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นรายวันเนี่ยนะฮะเราก็ปลูกพวกพริกมะเขือแตงกวาเก็บไปขายทุกวันนะครับรายสัปดาห์เราก็ปลูกฝรั่งสัปดาห์เราเก็บขายใช่ไหมครับรายเดือนก็ได้จากพวกกล้วยนะฮะเราได้ตลอดเลยรายวันรายเดือนนะครับ
อ่าโอเค อืม อืม ครับ อืม รายสัปดาห์รายเดือน
รายปีรายรายวันนะครับรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนแล้วก็รายปี
อ่า ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้มีหลายอย่าง มีทั้งกระท้อนมีทั้งมะม่วง
ครับ
มีทั้งกล้วย
ครับ
เอ่อเยอะแยะเมื่อกี้ที่ว่าปลูกอะไรไป
ครับ
แต่เห็นว่าไม่คงที่ใช่ไหมมีการตัดทิ้งมั่งทำไมถึงถึงมีการเปลี่ยนเปลี่ยนไม้บ้าง
เราต้องมองกระแสกระแสตลาดด้วยความต้องการด้วยนะครับหนึ่ง
ฮะ
พืชพันธุ์ต่างๆที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมารสชาติจะดีขึ้นอร่อยขึ้นผิวพรรณสวยขึ้นตลาดมีความต้องการขึ้นนี้เนี่ยเมื่อนำเข้ามาปลูกแล้วเนี่ยนะครับตลาดมีความต้องการสูงมันจะต้องการไม่เกินสิบปีจะต้องเสื่อมผลไม้ทุกอย่างจะจะบริโภคแต่ละพันธุ์เนี่ยไม่เกินสิบปีจะต้องเปลี่ยน
ครับ ฮะ อืม อืม
นี่ฝ่าจะถึงสิบปีเนี่ยเราห้าปีต้องเตรียมตัวแล้ว
ครับ
ปลูกแซมหรือโค่นล้มแล้ว
เอ่อเตรียมตัวอย่าไปทิ้งไว้นานนะฮะ
เตรียมตัวเปลี่ยนถ้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยคุณจะเป็นเกษตรกรถอยหลังทันทีนั้นสิบปีจะต้องมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ตลอด
อืม ครับ
นะฮะฉะนั้นของเราเนี่ยจึงมองเรื่องการตลาดเราใช้การตลาดนำการผลิตเอางี้ที่ฟังง่ายๆฟันธงว่าใช้การตลาดนำการผลิตถ้าวันนี้เนี่ยเราผลิตและขาดทุนเราไม่ทำเรานอน
อืม คุณนพดลค่อนข้างฉีกในเรื่องว่าโอเคเรื่องปลูกเราดูแล้วว่าอยู่ได้ ทีนี้ปลูกแล้วจะขายยังไงเนี่ยรู้สึกค่อนข้างฉีกเขาเรียกว่ามีลักษณะเหมือนขายตรง อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้การตลาด
จริงๆแล้วเนี่ยแหม
นึกยังไงฮะถึงได้คิดวิธีนี้ขึ้นมา
วันนี้ผมแหมตะเขินอาจารย์ที่จบจากนอกก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะได้เสริมดู
<laughs> จากนอก
จะได้
ว่ามันยังไง
งั้นจะเสริมเสริมน้องกันแล้วกัน
คิดยังไงคิดยังไง
คืออย่างนี้นะฮะอาจารย์ครับผมโชคดีว่าผมเองนั้นเป็นผู้จัดการเขตของบริษัทไทยประกันชีวิต
อ่าตรงมีตรง
นั่นสิเห็นไหม
นะฮ
นี้มาก่อน
ก็มี
ะเป็นผู้
นะ
อันนี้อยู่อืม
จัดการเขตของบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยแล้วผม
อืม ครับ
อืม
คุมฝ่ายการตลาดโดยเฉพาะและอบรมเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำกับภาคเกษตรมันก็ต้องใช้หลักการขายนะนี่การขายของผมเนี่ยผมมองบริษัทต่างประเทศที่เขาประสบความสำเร็จคือการขายตรงถ้าไปวางเนี่ยถ้าไปวางขายเนี่ยหนึ่งการสิ้นเปลืองแรงงานที่จะนั่งรอ
อ่า อืม อ่า
สองสินค้าเราเน่าเสียนะครับแต่ถ้าเกิดเราสร้างความต้องการคือสร้างสั่งออเดอร์นึกออกไหมฮะคือยอดความต้องการมาก่อนเหมือนผลิตรถยนต์เนี่ยนะฮะ
อ่า อ่าแล้วเรารู้ว่าจะให้
ให้ดูคันหนึ่งก่อนให้ดูคันหนึ่งแล้วจะสั่งโอเครุ่นนี้บอดเบอร์ดี้นี้นะโอเคสั่งแล้วใช้ลักษณะอย่างนั้นฮะทีนี้ถามว่าทำอย่างไรขั้นแรกเราก็ไปสวัสดีง่ายๆนะฮะง่ายๆให้ชาวบ้านภาพเห็นภาพเลยผมจะไม่คุยภาพใหญ่นะครับภาพเล็กเช่นยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยเราจะไปขายตลาดในจังหวัดอ่างทองใครมีอำนาจการซื้อขนาดไหนเราวิเคราะห์ก่อนนะครับอำนาจการซื้อของจังหวัดอ่างทองคือกลุ่มข้าราชการ
อืม อ่า
นะฮะกับภาคธนาคารนะครับและภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งปัจจุบันก็แย่นะฮะ
อืม
เราเข้าไปพบข้าราชการทุกหน่วยงานเลย
อืม
เข้าไปสวัสดีแจกนามบัตรเลยว่าเนี่ยผมมีสินค้าอะไรไปไปเอานามบัตรไปวางอ่าไม่ต้องฮะไม่ต้องเอานามบัตรไปอย่างเดียวเอานามบัตรไปวางสวัสดีครับแต่งตัวให้หล่อนิดนึงนะฮะอย่าให้เหมือนอย่าเอาผ้าไหมพรมไปเขาจะเสียวเลยไปปล้นเขา
เอาสินค้าไปด้วยป่ะ อ๋อเอานำบัตรเฉยๆอ่าอ่า
<laughs> นะครับแล้วก็เอานามบัตรไปวางไว้นะครับตามจุดต่างๆพี่ครับถ้าพี่อยากจะทานผลไม้ไร้สารพิษนึกถึงศูนย์บุญเลิศสง่านะครับแหล่งความรู้เกษตรไร้สารเคมีนะครับพี่ยกปั๊บผมจะมาถึงพี่ปุ๊บเลยนะครับราคาถูกที่สุดในประเทศไทยอ่าแล้วก็คุยไปนะครับเขาก็จะถือนามบัตรไว้
อ่า
นะครับเนี่ยใครจะมาถึงบ้านบ้านเรือนพี่พี่เอาผักจากจากจากสวนนะครับเชื่อไหมครับเอ่อหลังจากที่วางเกือบทุกสำนักงานเนี่ย
อืม กี่วันฮะที่มี
โอ้โหอาจารย์วันนี้พรุ่งนี้มาแล้ว นี่ถ้าเกิดในกรณีเราไปนั่งกับเขาเนี่ยเห็นไหมชายถนนก็เป็นแถวรอนะ
เออ
เนี่ยมัน เขาทำการตลาดต่างไงก็คือเขาไม่เขาไม่นำเสนอสินค้า
ครับครับ อืมอืม
หรือเขาไม่ขายความต้องการก่อน
ครับแล้วพวกผักทำไง
นะฮะ พวกผักก็ทำไปทำเหมือนกันผัก
มีการตลาดแบบไหนแปลกๆดีเหมือนกัน
เหมือนแปลกอีกแปลกอีกการตลาดแปลกเข้าไปอีกการตลาด
ทำยังไงครับ
<laughs> ผมจะไปขายแข่งกับบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับโอ้ยเขาห่ออย่างดีเลยนะครับใส่ถุงอย่างดีเลย
อ่า
packing สวยเลยนะแล้วผมก็ไม่แล้วครับผมก็กับแม่บ้านสองคนช่วยกันเลยนะวางเป็นตะกร้าอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหเชื่อไหมไม่มีใครมาซื้อผมเลย ผมก็ลองดูก่อนไม่เป็นไรขายไปเถอะผมก็ยิ้มยิ้ม ผมรู้แหละคนไทยชอบการพนันผมบอกว่า พี่น้องครับแวะทางนี้ก่อนแล้วกันของเราเนี่ยผักไร้สารพิษนะครับไม่เชื่อท่านเอาไปเทสได้นะครับถ้าเจอท่านก็ไม่ต้องเชื่อสวนบุญเลิศสง่าท่านครับมาตรงนี้สักนิดนะครับหยิบละสิบครับ
อืม หยิบละสิบหยิบเท่าไหร่ก็ได้
หยิบไปเลยหยิบมือเท่าใหญ่คุณหยิบไปเลยมือเดียวนะครับโอ้โหอาจารย์เอ้ยผมไม่ได้ถ่ายภาพไว้
อ่า มือแรกเข้ามาเท่าไหร่ใหญ่ไหม
โอ้โหมันกำแค่ไหนมันก็ได้ที่จริงแล้วผักเนี่ยมันได้แค่ห้าบาทเอง
<laughs> อ่าได้พอ เหรอฮะถ้าคิดกำหนึ่ง
ถ้าเขาไปซื้อถุงอ่ะเขาไปซื้อถุงก็ได้เยอะกว่าแต่ด้วยเทคนิคการตลาดไงฮะ
อ่า อ่าเขานึกว่าจะได้เยอะ
หยิบสิบ หยิบสิบผมนึกถึงเพลงกันหยิบสิบนะเอาหยิบสิบแล้วหยิบสิบปั๊บหยิบปั๊บปั๊บใส่ถุงสิบบาทสิบบาทไม่ต้องคุยมากสิบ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 สรุปแล้วเนี่ยผักมาโลละสิบบาทใช่ไหมครับเออผักโลละสิบเขาหยิบได้ห้าบาทเองอะ
อ่า โอ้โห
ฮะนั่นการตลาดเราจะสนุกทีนี้มันสนุกก็ยังไงเวลาผมไปขายของที่ไหนเนี่ยเพื่อนเกษตรกรจะมาขอแซมอยู่กับผมเนี่ยนพดลขออยู่ด้วยนะ
อ่า โอ้โหตามมาเลย
เขาอยู่กับคุณนพดลแล้วพอเดี๋ยวผมหมดแล้วเขาเขาเขาหมดตามคือจะสนุกเราจะขายเราจะสนุกฮะ
ครับ อ่า คุณนพดลมองดูตัวเองว่าเป็นนักการตลาดหรือเป็นเกษตรกร
ผมว่าเป็นเอ่อ เป็นเกษตรกรสากลนะ
<laughs> เอาอย่างนี้เอาเป็นเกษตรกร สากลหมายความว่ายังไงหมายความว่าไง
สากลก็หมายถึงว่าสากลก็หมายถึงว่าทั้งภาค ภาคการตลาดและภาคอุตสาหกรรมอยู่ในตัวภาคผลิตภาคเกษตร
อ่า เกษตรภาคผลิตและการตลาด
และการตลาดอยู่ในตัวคนเดียว
ครับ
นะครับเรียกว่าสากลไงฮะ
อ่าอ่า
ขายก็ได้กลับไปจับจอบก็ได้
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีก็ได้เป็นยาจกก็ได้ในเวลาเดียวกัน
อ่า
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยไม่มีผลกระทบกับเราเพราะเราปรับสภาพได้เรียกเกษตรสากลนะครับ
ครับ ครับ